สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหา ข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวไอซ์ลูกสาวน้าค่อมเผยความในใจร้องไห้อ้อนวอนเท่าไหร่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ จากข่าววันนี้นะครับ ก็ถือว่าเรียกว่าเป็นช่วงชีวิตที่หนักหนาสาหัสแต่ก็ต้องกลับมาเข้มแข็ง เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญให้กับครอบครัวให้ได้เร็วที่สุดสำหรับไอซ์พัชรินลูกสาวสุดสตรองของตลกผู้ล่วงลับน้าค่อมชวนชื่น ล่าสุดไอซ์ณพัชรินก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อเผยความในใจที่รู้สึกตอนนี้ พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัว ทำให้เธอรู้ว่ามีคนรักคุณพ่อมากแค่ไหน การเข้าใจและยอมรับในจุดนี้มันหนักหนาสาหัสมาก แต่ในความโชคร้ายของครอบครัวพวกเรา ก็ยังมีความโชคดีมากๆที่ได้เห็นมิตรภาพดีๆมีคนห่วงใยและอยู่ข้างครอบครัวเราในยามคับขันมันคือช่วงเวลาที่พวกเราต้องการ กำลังกายและกำลังใจที่จะผลักดันให้ตัวเองเข้มแข็ง และเดินหน้าต่อไปให้ได้เพื่อคนที่เรารักถึงแม้จะร้องไห้อ้อนวอนเท่าไหร่มันคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ใจมันคิด ทำไมเราต้องเจออะไรแบบนี้โชคชะตาเล่นตลกอะไรกับครอบครัวเรา เหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจใจแตกสลาย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เห็นและเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตบททดสอบที่ทำให้โตขึ้นมีเหตุผลมากขึ้น และเปลี่ยนตัวไอ้หลายๆอย่างชัดเจนที่สุดคือทัศนคติการใช้ชีวิต เราไม่รู้เลยว่าเวลาของแต่ละคนเหลืออยู่เท่าไหร่ไม่รู้เลยว่าจะได้อยู่กับคนที่เรารักได้นานแบบนี้ที่เราคาดหวังไหม ไม่รู้ว่าวันสุดท้ายของชีวิตจะจบลงวันไหน สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือตอบแทนพ่อดูแลแม่และน้องๆให้ดีที่สุดเท่าที่ไอจะทำได้ ขอบคุณทุกๆท่านที่รักคุณพ่อค่อมและขอบคุณทุกข้อความอีกครั้ง ไออ่านทุกข้อความแต่ไม่อาจตอบได้ทุกคนกำลังใจของทุกคนมีค่าสำหรับครอบครัวไอซ์มากจริงๆสุดท้ายไอซ์อยากจะขอให้ กำลังใจกับคนที่เจอเรื่องราวแบบไอซ์สู้ๆนะคะทุกอย่างจะต้องดีขึ้นสู้ไปด้วยกัน หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ